สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปปลูกต้นตั้งฉ่ายนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นคื่นช่ายนะคะ ทุกคนก็เพาะไว้ในถาดเพาะนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลงแปลงนะคะ แล้วก็จะพาชมคื่นช่ายที่หว่านไว้พร้อมผักชีนะคะ ในแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ผักชีไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ายุบหายไปแล้วน่าจะเจอฝนวันนั้นนะคะ ก็จะเหลือแต่ต้นคื่นช่ายนะคะ ที่ขึ้นมาแทนนะคะ ทุกคนพอดีว่าหว่านลงไปพร้อมแปลงเดียวกันนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะไปเก็บ ฟักนะคะ ฟักแฟงนะคะที่ปลูกไว้นะคะ ไม่มีค้างนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ ปลูกไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูกคื่นช่ายกันก่อนนะคะ แปลงนี้นะคะที่ทำเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาตั้งฉ่ายมาปลูกกันดีกว่านะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ ในการปลูกของเรานะคะทุกคน อันนี้คือแปลงตั้งฉ่ายที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรออีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆทุกคนไปนะคะว่าแปลงนี้นะคะ เคยหว่านผักชีไปนะคะ แล้วก็หว่านคื่นช่ายตามนะคะทุกคนกะว่าจะให้ขึ้นทั้งสองอย่างเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าผักชีไม่ขึ้นเลยละค่ะ จะขึ้นแต่ต้นคื่นช่ายนะคะทุกคน จะขึ้นแต่ต้นตั้งฉ่ายนะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ คื่นช่ายกับตั้งฉ่ายนะคะทุกคน ก็เลยต้องดูแลบำรุงเฉพาะต้นตั้งฉ่ายนะคะ เสียดายที่ผักชีไม่ขึ้นสักเม็ดเลยนะคะ ไม่รู้ยุบหายไปไหนหมดนะคะทุกคน น่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกมากๆนะคะ แต่คื่นช่ายก็สามารถรอดฝนรอดอากาศแปรปรวนมาได้นะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูฟักแฟงนะคะ ฟักแฟงที่เขาไม่ได้ทำค้างนะคะ ทุกคนเขาขึ้นเองตามพื้นนี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองนับดูนะคะว่ามีกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ นอกจากคื่นช่ายนะคะ ทุกคนก็จะมีฟักแฟงนะคะ ที่ปลูกไว้กับพื้นนะคะ ไม่ได้ทำค้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ารอบก่อนนี้เก็บไปรับประทานเรื่อยๆแล้วบ้างแล้วนะคะ อันนี้นะคะนี่ออกผลผลิตมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ลูกใหญ่ๆก็อยู่ในนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ที่ออกผลห้อยตามพื้นก็มีนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน นี่เพื่อนๆก็นับดูนะคะว่ามีกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อว่าใครไม่ว่างทำค้างนะคะ ก็สามารถปลูกได้นะคะ เพราะว่าพืชอันนี้ก็ปลูกไม่ยากนะคะทุกคน นี่ อันนี้ด้วยนะคะนี่ ที่ปลูกไว้นะคะ แล้วก็มีอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะทุกคนห้อยไว้ อันนี้ลูกนี้ห้อยนะคะ ขึ้นค้างถั่วค่ะทุกคน ค้างถั่วที่ปลูกไว้ในถุงนะคะ ก็มีเก็บผลผลิตไปบ้างนะคะทุกคน แล้วก็จะมีฟักทองนะคะ ที่เขาขึ้นนะคะ นี่นะคะ ลูกนี้ก็กำลังโตนะคะ แล้วก็มีลูกนี้นะคะทุกคน ช่วงนี้ใครจะปลูกก็ปลูกได้เลยนะคะ แฟงนะคะ ปลูกไม่ยากแล้วค่ะ แถมเมล็ดก็ในซองก็มีให้เยอะเลยค่ะ แต่ถ้าปลูกจริงๆก็คงจะไม่หมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวานนะคะ ลองปลูกดูนะคะทุกคน ต้นสูงสูงเกือบท่วมหัวแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะคะ แฟงนะคะ ถ้าพูดถึงแฟงนะคะ เฉพาะตรงนี้นะคะ ที่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไม่นับรวมตรงที่เรา ยังไม่นับรวมที่เขาขึ้นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เขาก็เคยปลูกไว้เยอะค่ะ แต่ก็ขึ้นไม่กี่ต้นนะคะ โดยที่เราไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเขาเลยนะคะ น้ำก็ไม่ได้ลดนะคะทุกคน คงจะได้น้ำค้างตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ก็มีเด็ดไปกินบ้างแล้วก็มีนะคะ เริ่มออกผลผลิตบ้างก็มีนะคะทุกคน อยู่บนหลังคาเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จ่อลูกมา นี่ค่ะทุกคน แฟงนะคะ เลื้อยมาตรงกองเก็บของนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นี่ค่ะทุกคน เป็นไงคะ ลูกสวยไหมคะเนี่ย เดี๋ยวมีอีกลูกนึงนะคะ นี่ลูกนี้ค่ะ โอ้โห กำลังงามเลย เจ้าเหมียวนี่ก็ชอบตามเข้าสวนนะคะทุกคน ตามประจำนะคะ โอ้ นี่ทุกคน นี่อีกลูกนึงนะคะ นี่นะคะ เฉพาะต้นที่เขาขึ้นแบบที่เราไม่ได้ดูแลนะคะ อันนี้แบบไม่ได้ดูแลนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ทำค้างด้วยค่ะ นี่อีกลูกนึงนะคะ นี่อีก เห็นไหมคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย งามไหมคะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้รกมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปนะคะ อันนี้จะปลูกแบบตามมีตามเกิดนะคะ ไม่ได้ดูแลเลยตรงนี้ไม่มีเวลาค่ะทุกคน สายยางเขาก็ไม่ถึงเลยค่ะ ตอนนั้นปลูกกำลังช่วงฝนตกนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาโตเองเลยนะคะ ต้นก็เลยโทรมๆหน่อยนะคะทุกคน แต่เขาก็พยายามมีลูกให้เรารับประทานนะคะ เป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดาค่ะทุกคน นู่นอีกนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ